คนดูนะครับ นี่ turn ที่สิบแล้วนะครับ ยังไม่จบกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร นี่ฮะ ผมจะทำให้เขา deck out ตายนะครับผม ด้วยการตีไปข้างนี้ แล้วก็
ยับบาย
เอานี่ตีนะครับ เออ
เอายาบายบอกเลยยาบาย
เอายาบาย เอายาบาย อ่า พี จี ใช่ไหมครับช่างมันนะ ตอนนี้ใน deck ผมไม่เหลือ trig แล้วนะครับผม ยังไงก็เช็คไม่เจอ trig แน่นอน จัดไป เฮ้ยเฮ้ยยิ้มใส่หนึ่งทีนะครับ
กะละมังทิกา
อ่า แล้วก็กด Final Turn นะครับผม โคตรมันเลยครับ
เอาไอ้พวกคิด
โคเวอร์ไซเคิลเนอะเดี๋ยวให้ดูว่าเราเล่นกันไปกี่ damage นะครับทุกคน นะครับ
เมด
อ่าฮะ อ่า มันดูตรงไหนวะ มันดู damage ตรงไหนวะ
ไม่รู้
มันดูตรงไหนอ่ะ เอ้าทำไมมันมีให้ดูวะ
โง่ไงจ้ะไม่ต้องดู
เวรกรรม เอาเป็นว่าเล่นเยอะมากนะครับ